ก่อนหน้านี้ที่จะได้มาอบรมแผนการจัดการเรียนรู้ที่นี่นะคะ ได้เคยไปอบรมที่มูลนิธิมาก่อนนะคะ แล้วอาจารย์ได้ดูแผนพวกเรา ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย แล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันเยอะมากมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะคะ และพวกเราก็ได้ไปอบรมที่เซนฟรังอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจารย์ก็บอกว่าการอบรมของเราก็ยังไม่ถูกต้องเพียงพอนะคะ ก็ได้เชิญอาจารย์มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อบรมแล้วในครั้งนี้ทำให้พวกเราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ได้สอน การทำแผนที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น ให้เข้าใจ แล้วก็อาจารย์ก็ได้สอนการใช้ การประเมินแบบรูบริกนะคะ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ให้เข้าใจง่ายขึ้น เราไม่ได้สิ่งที่หนักอย่างที่พวกเราเคยคิดมาก่อนนะคะ สิ่งเหล่านี้ที่เราได้อบรมจากอาจารย์นี่เราจะนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นมีประโยชน์กับเด็กมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ที่ได้ส่งคณาจารย์ดีๆ มาช่วยพวกเราให้พวกเราได้เป็นครูภาษาไทยที่ดีมากขึ้น เพื่อเราจะได้อบรมสั่งสอนศิษย์ของเราให้เป็นคนดีของชาติตลอดไป ขอขอบพระคุณค่ะ